สู้ได้อยู่เนาะ
เขาเห็ดดีกว่าโอ๊ต
เออเอาสนะเอาเฮ็ดดีก็เฮ็ดดี
คนบักหลาย ให้กูเป็นขอทานเมียนั่นอยุตลาดจิตจงให้กูยี่หลี พี่น้อง ให้ข่อยไปเป็นขอทานข่อยนั่งอยู่มุตลาดคำให้ ย่ายหนึ่งอย่างมาจกเงินให้ข่อยจิจกเงินข่อยอีหลีพี่น้องแล้วแม่ใครอัน คอนเทนต์นะเนี่ย
บ่แถมบ้าน แถมเขาไปซื้อบักขามอันแปะกับอันเอียงกกับบักขามหวาน
บอกคำบอกครับงงป่ะ
อัน
ขอทานมา
ขอท่านได้เขามาซื้อนี่ล่ะผู้ใหญ่นั้นง่วงหมดทีบเนาะ
ขอทานไหนกับมันเลย
คนเสียอีหลีเนาะไปตลาดคำไฮอีกวันไหนคะ
พี่น้องให้บาปข่อยครับหมู่บ้าน
ไป
ให้บาปผมครับพี่น้อง
ให้เขาโอ
ย้ายอันหนึ่งไอ้ข่อยไปนั่งไอ้ข่อยนั่งพับเพียบคนบักหลายอีมอดอ่ะกูเฮ็ด นั่งลงนั่งลงเลยนั่งลงเลยย้ายหนึ่งอย่างของพระสิจกนั่นเนี่ยกู
มุมเดียวนะเนาะ
แม่เลยว่าแม่เฮ็ดคอนเทนต์จะซื้อ
รออยู่เด้อคลิปคู่รัก
เอาเห็นไหม
พี่หมอ <laughs>
เห็นบ่นี่
คันแม่นเมื่อวานนี่ไปผู้เดียวบ่ได้คลิปดอกจ้า อยากอาย
อีปอบคนบักหลาย
ตลาดเนาะ
แถมแม่ว่าเจ้าก็บ่ไปตอนคนหลายๆวันเนี่ยบ่ฮู้เนาะว่าเราอยากอายเนาะ
อุ้ยน่าสิย่างเส้นทันเนาะมันจังเย็น
บอสโน้ต
เออ
เขาไม่ให้เขาหรอ
เข้า
ไม่ให้เขา
เพชรนนตุนไปย่างมาแล้ว
ไอ้เขาแต่งเดี๋ยวเขาแต่งขอทาน
เออให้เขาแต่งเป็น ผู้ดีอังกฤษซะ
เป็นยังสิไม่เข้า
พี่น้อง ใครอยากให้บอสโน้ตไปเพชรนนตุ่นวันนี้โอนมาก่อน10,000 โอนมา 10,000ไปเลย
เอออย่าว่าโอน
มาอุ่นอีหลีเด้อ
โอน10,000ไปตอนนี้แหละเก็บเสื้อผ้าไป
ไปอีหลีเด้อ
เออไป10,000ไป หมื่นหมอเขาอุดรห้องร้านอุดรในตัวมันเนี่ย
เออเลิศ
บอสโนดบ่มารับลูกตีเอา <laughs> บอสโนดบ่มารับลูกตี
ว่าพี่เลี้ยงไปรับ
ทำคลิปพี่หมอกับน้องอาร์ตด้วยโบ
อืม
นั่นหรอ
เขาบ่บางดอกโตเกียว
ทุกคนครับโอนมา10,000ค่าน้ำมันให้บอสหน่อย อุ้ยมันจะ พูดได้ไหมล่ะ
ไม่ได้เจ้าว่าโอนเฮ็ดหยัง
พูดไปแล้วค่ะ
พวกฉันห้ามโดนแล้ว
บอก
รีวิวนางเอกสแตมแน่ค่ะหน่อยค่ะ
อีสแตมอีลูกชั่ว
<laughs> ก็จะคือว่าลูกฉันแบบนี้
อีสแตมลูกชั่วด้วย
ลูกรัก
มันเว้าให้กูนี่ลวงบอกครับอีสแตมนี่กูศูนย์
ผู้ปกครองโรงเรียนเดียวกัน
พ่ออยู่หันละ พ่อแต่เจ้ากันก็บ่ให้หนูน้ำแน่หันอีสแตมนี่จะสร้างอยู่ที่พี่น้อง
คอยโอน10 บาทปะนะ
บ่มีพิษบ่มีภัยดอกมันเว้าเออเหลือซื้อ
สแตมเป็นคนที่ไม่ได้มีอย่างกับผู้ใด
บ่ได้มีพิษมีภัยพี่น้องก็เว้า
เอานี่เด็กน้อยโตเกียวอ่ะเป็นเด็กที่น่ารักมาก
ลวงซื่อน้อย เด็กน้อยเอาคำว่าเด็กน้อย กินได้ก็เว้าอันนั้นล่ะ
ผม confirm เลยเด็กเรามีน้ำข่อยเมื่อแล้ว อีสแตมเอ็นนี่
เวลาพอมีงานก็อยู่น้ำกันเนาะ
แมนเวลาเขามีงานน่ะ
กลับมากินข้าวอยู่มานี่
ก็มากินข้าวอยู่มานี้แต่เราไม่ถ่ายลงเฉยๆมาลองเพลง
ใช่
battle เก่า
อืม
แล้วเธอน้ำฉันนี่ล่ะ
โอ้ยปอบมือ
ถ้าฉัน อยากเข้าวงการบันเทิงเนี่ยฉันเป็นนักร้องค่ายโตเกียวแล้ว
น้องแม็กซ์ลันหล่อมากมาคุ้มหอมแก้มบอลนวลเมื่อคืนนี่จนกูอาย
อุ้ยมันสิกบาเนาะ
ว่าอีกก็เป็นเนาะ
เอา แต่น้องบอลน่ารักนะเป็นเด็กใสๆนะน้องบอลนะ
บ่มีหลักฐานอย่าไปเสียเด้อพี่น้องบ่มีหลักฐาน
ให้น้องบอลต้อง1,000
น้องบอลรักมาก
บอลโอนคืนให้บอลหน่อยลูก
เนาก็เป็นแนวนั้น
เอาเจ้าอย่าไปนั่นเด้อสิเก็บมันเห็นมันสูนเด้อ
บอลมึงคือของมันตันเว้ยเจ๊
แต่ว่าบอลบ่ได้ไปให้เองฝากพี่อุ้ยไปเมื่อคืนน่ะนะให้น้องบอลน่ะนะ
ในไลฟ์นี้โอนคนละ10
อืม
บาทก็ได้เกือบหมื่นแล้วเด้อ <laughs> เออแมนอยู่
อืมแม่นอยู่เนาะ
850เนาะ8,500แล้วนะ
เลยค่าน้ำมันอยู่เด้อ
เออ
เดี๋ยวโทรหาบอลบิ๊กดีบอ
เพื่อ10บาทนึงเนาะ
คนละ10 บาทเนาะบอสวิวแล้วทายละคร
เขาเฮ็ดกลุ่มปิดอ่ะ
บอนั่งขึ้นรถมาขึ้นเครื่องมาแล้วบอกโทรหาแล้ว
ขึ้นเครื่องมาแล้วติ
ไม่
บ้าน
ป้าเรามานอนอยู่เก่งคัก
คืออยากนอนสักเทปนะ เลยบอกว่าบิ๊กก็นอนสักงีบนึงสัก10 นาที20 นาทีมันจะช็อกชะนางสิ
เอางี้เดี๋ยวชุดมาส่งเราแต่งเลยเราทำกลุ่มปิดกลุ่มละบัตรละ10
เมียน
บาท
โอ้ยเห็นหน่อยให้สู้
เอา ซ้ำนี่อ่ะสองคนหนึ่งเนี่ย
บ่ได้ฮอดค่าเช่าชุด กุ้มปี10 บาท
ปาดชุดละ 2,000 กว่าบาท
พี่น้องจะสิเข้า ค่าจ้างอันทีมไล่อีก
ถ้าเฮ็ดหลายเขา
เฮ็ดไรเองนี่แหม่เฮ็ดเองของนี่แหม่ไรตอนนี้เลยแม่ชุดมาส่งนี่แหม่
เลยเลยแม่ จนมาทอดไหลเลยบาทละ10 บาทนะ
บอบัตรละ50ซะสู่บัตรละ49 บาทซะบัตรละ10 บาทพะเนอะ
กุ้มปิดวันละ 10บาท
ค่าชุดก็บ่ได้ค่าน้ำมันไปก็บ่ได้เศร้า
นี่เพิ่นว่ากุ้มปิดวันละ20 บาทเนี่ย
เออได้อยู่
เออได้อยู่เด้
เนาะ
เออเดี๋ยวชุดพี่น้องค่าเช่าชุดน่ะชุดละ 2,500 กำลังสิมาส่ง
อยากหัวกันแล้วผู้ใดสิเข้า ผู้ใดสิเข้ากลุ่มนั่นแม่สู
แม่นั่นว่า19นอนว่า19 บาท
เออดีเด้ความคิดดีเด้บัตรละ20ก็ได้29 บาทซะมันบ่ได้อหย่างนี้สู
มันไม่ได้จ่ายค่าตั๋วแพงดอกนี้เขาเล่นอยู่สองคนเนาะ
บ่มีค่าโต
เออ
จะเอา20 บาทคูณยี่เอ้ยคูณ50คนบ่ พอสุดหรือยัง
โอ้
บ่
พอแล้ว
1,100เนี่ยนั่นน่ะ
อืม
เออคนคูณร้อยก็สิ2,000อุ้ยถ้าเดี๋ยวพอสุดอยู่สู่พี่น้อง39ขาดตัวว่ะ
ฉาก ก็ได้เงี้ยเฮาก็ได้เนี่ยเนาะ
เออเอา 39 บาทซะ 39 บาทกุ้มปิด
เออ
เฮ็ดยังไงกุ้มปิด
ล้านแตกเลย ร้องเพลงอยู่สองคนนี่แล้วเปลี่ยนกันร้องคาราโอเกะซื่อนี่แหละเนาะ
บอก
แล้วฮอดตอนจากเล่นก็เล่นอยู่สองคนนี่แหละเนาะเปลี่ยนเลนเปลี่ยนชุดเนี่ย
ลำโพง JBL เหรอไม่สองตัว ผู้หนึ่งร้องผู้หนึ่งแลนเปลี่ยนสุดติ
จะลองไปถามจบเพลงก็แลนมาเมียบัดเนี่ยร้องเพลงบ่ได้บัดเนี่ย
กลุ่มปิดบอสโนต EP 1
ปัดมีแต่คนบอกไอ้เฮียส่งบัญชีมาส่งบัญชีมาเต็มอยู่
ว้าอย่าไม่สิแบนแบบว่าบัญชี
เออ
เฮ็ดกุ้มปิดพี่น้อง
นั่นว่า29 บาทนะ
เฮ็ดกุ้มปิดหาค่าน้ำมันไปใส่บ้างแหม่ สู่มันก็หน้าถาเดี๋ยวแหม่
อยากไปซอยเดี๋ยวนี้อยากไปซอยเพชรต้นตุนเลยพี่น้องแต่ว่า
บอกเพื่อหน้าถาเดี๋ยวจะได้กุ้มปิด29 บาทแหม่
ศูนย์
โอ้ยเล่นอยู่สองคนบัดเนี่ย
ผู้หนึ่งลองผู้หนึ่งเปลี่ยนสุด
เออ เตยถา
เอาเลย
เตยถาเด้อบัดนี้
โอ้ยยังหัวยังหัวใครกุ้มปิด29 บาทดีๆมันก็จะลงนะสู
มีแต่คนให้ 29 บาท29 บาท
มึงลองเดี๋ยวลิงกูเปลี่ยนชุดก่อนมัน
เออเมียนี่แหละเนาะ
เออ
บ่ทันดอกจนคุณชุดสิมาอย่ามาบอกคาชุดมึงกับกูน่ะชุดละ2,500สองคนก็5,000
เออ
ว่าแม่นถือชุดอันบักอลังการ
ฮะเจียเอาบอฮะเจียเฮาละอีพี่แรกล้านแตกเฮ็ดจังไดอยู่
29 บาทล้านแตกอีก
โอ้ยหันลังคนกับเหมาเป็น20 30 บาทละเนาะ
เออเนาะ
เออ 29 บาทหนึ่งเนาะ
เออเข้ามาเบา10 บาทกับเท่าใดล่ะ
แม่โอ๊ตขึ้นเพจโดนตุนนะโอ้บ่ได้ขึ้นดอกค่ะวงเพิ่นมันดัง
200 กว่าบาทเนาะ ขึ้นบ่ได้จากเวทีสีแดง
เพิ่ นบ่จ่ายค่าตัวแหมค่ะ49 บาทก็ได้บอสพะนะ
บอ29 บาทนี่แหละค่าน้ำมันไปกับค่าชุดไปกับพ่อ
เออ
ไปวางเอาดอกไม้ข้างหน้าเอากูจะพาไปเบาขึ้นไปที่กูบอกเงินเพิ่นเป็นอยู่
อืม
เฮาคันเฮาบ่ได้ขึ้นเพชรโนนตุนเนาะเฮาก็สิไล่สดไปขายคุ้มปิด
แม่เอาน้ำมาให้กินหน่อยน้ำเปล่า
เดือนหนึงเฮ็ดหาเที่ยเนาะมอด คุ้มปิดล้านแตกล้านแตกล้านแตกหาเที่ยโอ้ยเฮ็ดจังไดอยู่เนาะกูโอ้ยสิได้เคลียร์งานมาแสดงแค่คุ้มปิดได้ปะเนี่ย
เออเนาะ คือที่กุ้มปิดตีเฮา
สุเจเนียงกุ้มปีกูถามสูเนี่ย สุเจเนียงกุ้มปีกูถามสูเนี่ยประเด็นน่ะนะ
อ่ะจากแล้วเอ้ากันเริ่มจาก29 บาท39 บาทต่อไปก็สิเป็นกลายเป็นอันนั้นแม่เนาะมอด
อืม
ตั้งน้อยก็กลายเป็นบ่าวผู้ไทยมาไล่บัดเนี่ย
แมน
ดังบัดเนี่ยเฮาบัดเนี่ยเฮ็ดจังไดอยู่
อันนี้ บาวโน้ตก่อนบาวโน้ตอะไรเองก่อนอีพีแรกกับแม่
ฉันก็สิอยู่ตั้งแต่ปัน โน้ตมิวสิกพี่แล้วเนาะ
อีพี่แรกไปขอทานนั่นมาลาด
โอ้
ทายมึงสิแหม
โอ้สูงแต่กูเป็นขอทานให้แล้วบ่เป็นนางเอกจักเจียตะเล่นมาเนี่ยได้เป็นแต่แม่กับขอทานฉันเศร้ามาทายแล้วล่ะ ว่าให้ฉันเป็นนางเอกคู่กับผู้ชายแล้วล้อได้ลานมานี่เป็นร้อยคน บอกให้โดดกับให้แต่ฉันเป็นผีบ้า
บัตร 29 บาทได้พี่น้องให้กุ้มปิดเด้อ
บอสใส่ชุดซอฮอไปดูหมอลำค่ะ
เมื่อคืนนี้มีไอ้คิงยองฉันเด้อ
คือได้ไหม
ว่า
ซื้อนะขอทานวางเสร็จมาโอ้จะมาคืออีมอดแท้ฉันวางสิ
เอากับมันเข่าบทเนาะคือ
แม่ชอบแม่ซื้อนะป้าคิงซื้อนะวะเนี่ย
เอาเขาจะเป็นซอฮอมาละมาแรง
กูอยากหัว
บ่ให้เป็น
กูอยากหัวกูอยากหัว กูอยากหัว
เจ้าซอฮอเก็บบัตรไหม
รอซื้อตั๋วค่ะ29 บาทโอ้ย
นี่เราสำนีแหละไปหาแพง เป้าหมายเขาคือ10 คนกับพ่อ
เนาะเขา
บัว
ไว้ลอยคนแน่
ฮะเราสมมติว่า10 คนไปซื้อ20 บาทก็มีเด็กคนเดียวเนี่ยเนาะ
ผู้ดึงก็ซื้อ10 บาทก็เป็น100 บาทแล้วเนาะ
อีนี่จริงจังครับพี่ดี
เอ้าจริงจังแล้วเนาะ
ห้อยฮะเจลานแตกเห็นจังได
เนาะ
ร้านแท้
เห็นจังไดอยู่หมดโอ้ยกูคิดบ่ออกเลย
อยู่ขึ้นยังงานแต่อยู่เฮากับมีสิแล้วเนาะ
โอ้สิกลายเป็นนักร้องคนแรกของค่าย
เออเพียงหัว
แลนเปลี่ยนชุดบัดเนี่ย
มึงจะยังกุ้มปิดนี่เมียกูอยากหัว
เอาบ่รับเชิญศิลปินไปเลยลองอยู่สองคนเนี่ยลองมาถือขี้ก็ลองไป
บอสโนตมิวสิกเนาะ
เออตำป้าตำดงไป
โอ้
บอสโนตมิวสิกแม่
และศิลปินก็บ่รับเพิ่มเด้มีฉันผู้เดียวอยู่ในค่าย บ่
มันจะงำ
เพราะว่าฉันบ่ถือกับคนอื่น
มาไล่กับเสด็จผู้เดียวเด้มาไล่บ้านฮะ
เออคนอื่นมา คนอื่นมากะเสียน แย่งซีนฉันเนาะ
โอ้ย
มอด
นี่กูตลกแค่ถอน
บ้านหักฉัน
เห็นกุ้มปิดปัญหานี่คิดว่าได้
เฮ้ยบ้านหักมากเลยติ
ดอมสองดอมเลยเฮาคนละบ้านเนาะมาไล่แบ่งกันบัดเนี่ย
เอ้ยเลิศเลิศ
โอ้ยโอ้ยเลือกว่าถือ
แม่ซื้อ10 ใบค่ะพนะแม่กับน้ำอีหลีได้ป่ะเนี่ย
เห็นบ่
เฮ้ยนั่น
โอ๊ยแม่ก็ได้ยังเด้อ
10 ใบเห็นบ่10 ใบ200หนึ่งอุ้ย
290แล้ว
เออเลิศว่าสั่น
โอ้ยคนเดียวก็290 ซื้อผู้ละ10 ใบซะพี่น้อง
เมียนอยู่ <laughs> เลิศ เนาะผู้เดียวกับ290 บาทแล้วแหม
เอออีหลี
ร้านแตกไม่ไก่
ถ้าใจอยู่ดีๆมีคนซื้อ100 ใบให้สิเนาะมอด
เฮ้ยเลิศว่าสัตว์เขาโพสต์ลงเพจเลยคนนี้เมาบัตร เป็นพระเอกคนแรกนี่ว้ายบอลมิวสิก
เออฉันจะเป็นนางเอก
ไพ่เป็นทางเกินเฮาคือเก่า
คุณยินโนดแล้วเปลี่ยนกันตัวเนาะ
เออแม่ก็ร้องเพลงบ่ได้เนาะ
เราลองบ่ได้เนาะฉันลองได้เนาะ
เมียนอยู่ เต้นกับบ่ถือจังหวะอีกเด้อบัด
เออโอ๊ยยากอยู่
ยากอยู่ยากกับเฮาเนาะ
มอสเอาอันนี้ยังไรแบบมอส
เอาโทรศัพท์
โทรโข่ง
บอสโนตภูไทยเนาะ
ไม่เด้อันเครื่องเสียงเจ้าไปซื้อไปทีมไว้โตเกียวนั่นเด้
เออแบบขึ้นมาทำไม
ไล่สุดเขาว่ากันใส่มิกใส่หยัง
เครื่องเสียงอยู่ไสเนี่ย เครื่องเสียงบอสอยู่โตเกียว
ลั่น
เออ
เนี่ยเหมา100 ใบค่ะมาแล้วนี่เห็นบ่
นั่น นั่น
น่ะ10ใบ 10ใบ 10 ใบ
มันเสียอีลิติ
อุ้ยปักทำไมเฮา
มันเสียอีลิติสู
ปักเลขทำไม
เดี๋ยวฉันไปซ้อมเพลงก่อนเด้อ
โอ้ย รู้เท่าไหร่ดอกมือนี่
พี่น้องมูเจ้าอย่ามาบอกให้มันเป็นบ้าแล้วกูยากข่อยอีกแหละก็สิกูลอง
แล้วจะได้เฮ็ดอีหลีเนาะ
กูแหงลองให้ยังมาเปลี่ยนอยู่เด้อเศร้าเศร้าเศร้า
ว่าเฮ็ดไปทั่วโลดเฮ็ดไปทั่วโลดอย่ามาขายสวยอย่างขายตลกตัวเนาะ
มึงขายสวยขายตลกจังสิติพี่น้องแต่ว่ารอชุดตอนนี้รอเขาจะชุดมาส่งวันนี้ใช่ไหม
เออฉันสวยเนาะ น่ะ20 ใบ10 ใบโอ๊ย ขายบนทันแอดมินดูหลังบ้านด้วย
แอดมินกับเฮานี่แหม มีอยู่ซ้ำนี่แหมสิไปหาแอดมินมาจะใส่
พี่น้องว้า วไปเวียงหัวหลายซุ่มหาเอ้ยก็สิเรียนเปลี่ยนชุดเป็นอย่างเห็ดพี่บ้าพี่บอจังซั่นเตะ
เอากันยังว่ามีสองคนเนาะ
เขาก็มักแบบนี้ล่ะเขามักเลี้ยวๆแหมตัน50ใบเห็นบ่
เวียงหัวอยู่ว่าโอ้พี่น้องก็เวียงหัวยังบอกเลยเป็นตลก
โอ้ยลานเลยสิแตกอีกจึงคนเห็นอย่างนอ
ขนาดเขาเม่นเล่นซื่อๆที่นี่ร้านแตกแล้วที่นี่ก็พันใบแล้วแหม่
เออลาน
29 บาทแหม่
สิไปการกุศลดอกเงินล้านบ่ฮู้ว่าสิไปเฮ็ดหยัง
แม่มันพันใบแล้วเอาพันไปคูณสอง
เขาตัวมุดเจ้าบ้านนะ อีมอนเขาตัวมุดเจ้าบ้านนะ
เอาคือสิตัว
เอาพวกเจ้าเฮ็ดงานมาเครียดๆจังซี่พวกฉันก็เป็นรอยยิ้มให้ได้อยู่ดีบัตร29 บาทเนาะ
เออหน่ามึงมันตลกที่เราอีปอบ
นั่นน่ะมีฮอด500 ใบจะเบิ่งดู
มันตัวดิ
เจ้าอย่าตัวเด้อแม่ มุฉันเฮ็ดอีหลีเด้
ลงทุนมาสั่นแหม่ลงทุนเป็น10,000แหม่พูดเขาอะไร
ป๋าแต่ขาดจุดชุดละ2,500เด้อสู่สองคนก็สิว่าเป็น
ว่า
5,000
พอเฮ็ดอีหลีแล้วบ่มีคนเข้ามามี10 ใบบัดเนี่ย
เพราะเฮียบ่มีไผซื้อแหมโอ้ยซื้ออยู่3คนน่ะแหมมีเฮา3คนน่ะแหม
พี่น้องแบบว่าอีหลีว่าไม่ได้ซื้อแหม
อัน
มีอยู่3คนนี่แหมไปว่า
คันซื้ออันหลังบ้านก็ตอบบ่ทันเด้อค่ะทำงานอยู่3คน
คนดูไลฟ์สดแม่นข้าวโอ๊ตอังกูลแล้วก็มานิดแหม
มาเนี่ย
3คนแหมเขาไล่แต่แหมสู่อย่าหาเทียบเด้อ
มันจะได้ตัวน้องจะสู่
แต่สิมีคนซื้ออยู่ล่ะ
ทำทา เหม็นมาทัวทีบเด้อ
เขาก็ไปบังคับขายตัวเนาะหมด
เหม็นให้กำลังใจแหมแจกกันในตัวเนาะ
เออเหลือ10 บาทนั่นเสีย
เฮาตัวแม่เล้งสวิตเซอร์แลนด์
สวิสเดน เห็นรูปอะไรเขาบ่ต้องเขาบ่ต้องเห็นอย่างบ่ต้อง
มาไล่จังเสียบ่มีเขาก็เฮ็ดเอา
เฮาก็เฮ็ดเอา
เอออิหยังมากมาย
เฮาก็แม่นอยู่
เขาต้องเห็นฉากเองดิ
แม่นั่นแม่นี่ฉากเขาก็มีฉากเก่าอยู่วงเขานั่นอีสานนครศรีเขายกมาเลย
ชุดเฮาก็มีเนาะ
บ่ได้ลงทุนเลยหมด
เอาไอ้นี่แหม่เฮ็ดอยู่บ้านนี่แหม่บ้านหลังนี้แหม่เขาก็เฮ็ดกันง่ายๆคือจังเพชรนนตุงในตัวฉากอ่ะ
ชุดแดนเก่าก็มี
บ่ต้องได้ใส่ค่ะผ้าม่านขึงจบ 29 บาทจีแบบยังดีแท้
เรา วันเพราะมันปังเขารับเชิญเป็นน้นตุนมากบ่ล่ะ
เนาะ แมนแมนเพียงตัวเขาก็รับฟรีแหม
บ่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  บ่
แมน
เขายังเอาห้องไป
รับฟรีแหม่
เขาให้เขาคนละ100เลยได้ละพอเขายังบ่ให้หยังฉันเลย
ฟรีอยู่ เออ
บ่ให้คือกัน ขี่มอเตอร์ไซค์ไปหับ
ให้อยู่ร้อยหนึ่ง
พี่น้องไม่หาเห็นบอกน้ำซุปพี่บานนี่เด้อเห็นมันนี่ยากกูอีกแล้วกูศูนย์
ประชาสัมพันธ์ไปเลยพี่น้องพวกฉันเช็ดกุ้มปิด
วันที่เท่าใดเบิ่งเร็วๆเบิ่งคิว
แบน29 บาท
บัตร29 บาทเร็ว ใส่วันที่เท่าใดบ้าง
เนี่ยมีสองคน
เอาคุณหมอมาเล่นน้ำบอ
เออสามคนก็ได้
เออเอามีคุณหมอเด้อ
เออ
นี่รับเชิญแล้วหนึ่งเห็นไหมนั่น
เอาคุณหมอมาเล่นน้ำบอ
คุณหมอกรวินไม่เคยไปคอนเสิร์ตที่ไหนนะคะ
คอนเสิร์ตที่นี่ครั้งแรก
เออแมน
ของนี่
ว่าเด็กก็เลยสิได้ขึ้นค่าโตค่าบัตร
อุ๊ยขึ้นอีกดิ
บอ29 บาทแล้วซื้อเป็นพ้นขนาดนั้น
ขึ้นอีก2 บาทได้ว่าเป็น31 บาท
29 บาทอีนี่พี่น้องเห็นอย่างดีเขาต้องมา29 บาทกับจัก15 นาทีเนาะ
ขอลิงก์ให้บ่เขาขอลิงก์แล้วนี่
ปาดเลยสิได้เตยตะวัน20ก่อนเพราะมีนักร้องอยู่สามคน
สิมาขอลิงก์จังไดซื้อบัตรผ่านเพจบอสโนต
มอด
ยัง
แฟนเพจ
มอด
อย่าเปล่าจะไม่บอกเป็นวัวไปนั่น
มอดมีนักแสดงอยู่สามคนแต่ว่าฉันร้องเพลงได้คนเดียวอีกสองคนร้องไม่ได้ปีว่าตายปี
หาเรื่องงานกูอีก กูนั่งปล่อยค่ะกูจะนั่งปล่อยเมื่ออีเป็ด
เต้นเอา นั่นมีบางคนให้30เป็นบอกเขาโอนให้เลยนั่นเขาโอนเกินเลย
30 บาท
แมน
บ่แม่นคนซื้อ 30 ใบดี
นี่ลีเดี๋ยวให้คุณหมอมาก่อนให้คุณหมอมาก่อนเอาคุณหมอมาเล่นกุ้มปิด
30บาท
เรากำลังมาเด้อพี่น้อง
ไม่เราทำแค่4 คนเท่านี้เฮ็ดแบบคำเฮ็ดบ้าๆบอๆไป
เออพอ EP แรกตอบรับดีพี่ต้องไปกับศิลปินรับเชิญเนาะ
บ่มีอีรับเชิญหรอมีแต่เฮารับเชิญกันเอง
เอาน้ำตาลชินจังมาด้วยค่ะแต่ว่าบ่ได้ได้จ้าบัตรราคานี่บ่ได้
บ่ได้เด้เพราะว่าเพิ่นค่ายบ่ปล่อยเด้
แมนบัตรเพิ่นค่าตัวเป็นหมื่นได้จ้าของเพิ่นมีสัญญาเราไม่ได้นะคะเพราะว่าเราทำบัตรราคานี้อยู่
ราคาอยู่9 บาท
บัตร29 บาทอยู่
ราคาอยู่9 บาทเอาชิ้นจังกับน้ำตาลมากเราเพียงหัวหลาย
เบิร์ด
โอ้ย
เบิร์ดพอดี
แต่ขาชุดพวกฉันก็บ่ได้เด้เนี่ย
บ่ได้จ้าเขาใส่ชุดมือสองมาก่อน
เอาคือนานมากแท้
ใส่ชุดมือสองก่อน
ไปวางแผนไว้เลยเด้อ
เราไม่ได้ตอบอยู่นี่เอากับชุดนี่แม่ชุดมือขึ้นเนี่ยไม่ใช่บีใส่แม่
มันนั่งตายแล้วติอินหมอกรวินกูถามเนี่ยโทรไปบนมือบนโทรศัพท์เลยนี่มันไปใส่นี่
มัน แม่ใส่บ่ได้ดอกมันตัวน้อย
มันตัวน้อยร้านนี้ล่ะร้านนี้ให้
ไม่ได้มีชุดที่มันอลังการกว่านี้ไหม
เพิ่นจะโทรหา
เป็นชุดแบบเป็นซุ้มเลยแหมชุดแบบเป็นซุ้มเป็นมันแล้วหรูไปเลยแหม
มีชุดอื่นไหมครับ แม่หาร้านอื่นดิ
คุณหมอบัตร 1,000 กระสู่ครับเอาเพิ่นเข้ามายังคุณหมอได้บัดเนี่ย มีใครแจกบัตรฟรีไหมคะปะนะ
<laughs>
<laughs>
ถามมาบัตรฟรีแล้ว
โอ้ยมีฮอตฟู้ดคอร์ทเด้อมอด support อาหารของไทย
ป้าจะว่าก่อน
สี่คนกะเพราสี่กล่อง
<laughs>
มีหอด food support พี่น้องขอบคุณด้วยนะครับ
สี่คนกับเป้าสี่กล้อง
กะเพราสี่กล่องแหมกับคุณหมอผู้หนึ่ง
เวียงวะ เวียงวะ
food support แม่สู่
เฮ้ยเสียอีกอย่างเหรอเอาเสียอีกอย่าง29
แม่กะเพราสี่กล่อง
บาทเนี่ยเขาต้องมาคิดกันเด้
บัตร29 บาทแจกฟรี10 ใบเลยค่ะเลิศแจกฟรี 10ใบเห็นบ่นี่
แต่ว่าคันซีให้ฉันมาแต่ว่า คันซีให้แม่มาอันติดต่อผู้จัดการเด้อ
EP แรกเมื่อไหร่คะ
โอ้ยปอบมึงเอ้ย
EP แรกเมื่อไหร่คะครับวะ
เร็วๆนี้แหละครับประชุมกันก่อนจะทำอะไรดี
อยู่ไม่ประชุมน้ำบ่ประชุมจะคน
เมีย
สี่คนไม่ต้องประชุมดอกนางบอกกันอยู่นี่ซะ
โทรหากันโลดเปียง โทรบอกกันโลดเปียงคือสิไปประชุมแท้
เอาก็ต้องมีการวางแผนตัวเนาะสู
ส้มตำ100 โคกจากบ้านฮักบอสโนแต่ปื๊ดสี่คนกินตำบักหุ่งร้อย
อีลิตดีลอยโคก
สี่คนแม่แม่
สี่คนตะบะหุ้งร้อยคน
หนูขอ
เปลี่ยนเป็นเงินซะค่ะ
มีสี่คนแม่แม่
ขอเปลี่ยนเป็นเงินซะค่ะแม่
หนูขอเป็นกันเขาส่วนกวางตัวหนึ่งซะ
แม่ไปรับเชิญฟรีอย่างนี้
เอา
ครับ
ผมไปรับเชิญฟรีครับบอโนบสัน
เอาติ
ผู้ใด ผู้ชินจังเตะ
ฟุกศิลาชัย
ไอเอไอฟุกไอ
เจ้าภาพเครื่องดื่มไวน์ว้าวเจ้าภาพเครื่องดื่มไวน์จากบ้านฮักลีโอค่ะอุ้ยเลิ
ที่ทำเสียงเรียนเสียงอันแหม ว้าย
ศ
ลูกชายฉันลิโอต้อง support พ่อนะลูก
บ้านฮักลีโอนี่ได้นี่บ้านฮักลีโอตัวจริงได้นี่
เดี๋ยวส่ง food support รถไอติมไผ่เขียว4ถ้วย
ด่าทั้ง EP กับไปเป็นไง
<laughs> โอ้ยอยากหัวหลายสู่
แกงขี้เหล็กสองถ้วยจ้าเอาแกงขี้เหล็กซื้อมาแล้วหมู่บ้านนี่แกงแล้วบ่แม่
แจงแล้วนี่เอาไหมเราอยู่
เออนั่นล่ะกับอันน้องง่วน
คืนแรกจองกระเพาะปลาเอา
เอา อีงานศพตัวนั้น EP แรกรับเชิญบอสบิ๊ก
ไป
ปุ้ยบัตร29 บาท
ขายบัตร 29 บาท
บ่ได้5,000 ใบบ่ได้เซิร์นดอกเด้
กูมีเงิน ไปจ่ายเด้อ
อ บ่ได้5,000ใบบ่ได้พอเซิร์นดอกเด้อ
อันบ่ได้เอาสังคมเด้ค่ะอีพี่แรกเอาเงินอีหลีเลยพี่น้อง
เอาเงินอีหลีค่ะเพราะตั้งโตเป็น EP ตั้งตัว
ตั้งตัวนี้พี่ตั้งตัว
ในการซื้ออุปกรณ์เด้
ซื้ออุปกรณ์ซื้อชุดซื้อหยังมาไว้เขาได้สิบ่ได้แลนซื้อเนาะลูกเนาะ
แมน แมน และเราจะทำไลฟ์อย่างยิ่งใหญ่คือในแต่ละเดือนคือครบรอบ1เดือนเราก็เฮ็ดใหญ่เลย บาทเฮาสิอัพ
คันบัตร 29 บาทนี่เดือนนึง
เฮ็ดปีละเทียบ่
แมน
29 บาท
เดือนละเทีย
เดือนละเทื่อ
ที่แรกเดือนละ5 เทียไปก่อน เราบัตร29 บาท29 บาทไปก่อน
เดือนละ 5เทื่อก็ตกอาทิตย์หนึ่งเลยเด้
เพราะเดือนละเทียเขาก็เฮ็ดเพิ่มขึ้นเนาะกันเนี่ย
เอากูอยากหัวกับสิมีคนเบิ่งอยู่มัน10คนนี่ไม่ตายแล้วสิ
แมน เฮ็ดเดือนละเทื่อเฮาก็มาทบกันแม่แม่
ป้ากูมาสิใหญ่แท้เรียนเปลี่ยนชุดเปลี่ยนมาร้องเพลงเพิ่งสิแสดงละครโอ้จำบทบ่ได้ดอกมอด
เอา
มึงก็แสดงเลยมึงก็แสดงคนเดียวเลยคนเดียวเลยโอดกับอีมอสก็ได้
ละครเวทีติ
อีมอเล่นเป็นพอเป็นหยังสิไปหยังสิแหมมึงก็เล่นเป็นพออีมอเล่นเป็นลูกสาวสิแหม
จกติดตามทิกเตอร์แล้วว่าซั่นเอ้ยมาแล้วพี่จก
พี่เจ้าก็แฟนออมอดเด้อ
ขายบัตรช่วยกันเด้อ
สนับสนุนพิซซ่าตลาดนะ
อีหลีบ่นี่เขาเสียอีหลีบ่นี่เขา
พิซซ่าตลาดนะ
ต้องมาวางแผนกันได้สู่
จ้างแดนเซอร์โตเกียวมาบ้านแตกแน่ค่ะว่าซั่นแดนเซอร์โตเกียวว่างบ่ล่ะ
บ่จะได้กินบ่ได้กินดอกแกงไข่มดแดงหมอแล้วบ่นี่ให้
บ่ได้เป็นแดนเซอร์โตเกียวยากดอก
รอเด้ออย่ามาหาหลอกเด้อ29 บาท
29 บาทหนึ่งเด้อเจ๊ได้ ค่ายเขียดอยู่ดิ
ไล่สดกับเก็บหน้างานนำ
ช่วงเวลาสอง <laughs> จะเก็บหนังอ่ะ
เก็บหน้างานนำจิล่ะใครมาเราแจกผัก
โอ้ยฉันบอกกายคนมาเบิ่งดอกค่ะฉันอยากอาย
โอ้
เอาเก็บหน้างานนำแหม่รปภ.สิบ่ไล่เฮาหนีบ่ติ
รอค่ะกลุ่มปิดละครคุณธรรมค่ะ
กลุ่มปิดละครคุณธรรม
ละครคุณธรรมมีอยู่แล้วค่ะถ่ายไว้เยอะมากค่ะ
ใช่
แต่ไม่มีคุณธรรมค่ะ
วันไหนระบุค่ะพร้อมมากว่าซั่น รับเชิญเบิ้ลปทุมราชว่าซั่นเบ
โอิ
ดพอดี้พี่น้องอย่าสิว่ารับเชิญเถาะเอาให้หมู่ข่อยได้ตั้งตัวกัน
ย
EP แรกนี่
ได้ขาดชุดก่อนซะ
ได้ค่าชุดค่าหยังก่อนนี่
คุณศูนย์
คอยหัวรัดไว้ก้อนพะนะ
EP หน้าเธอ EP 2ซะจังว่ารับเชิญั
อ นนักแสดงสี่คน support
พี่ คณิธาบัตรฟรี10 ใบ
food support อันแม่ food support อัน ส้มตำร้อยโคกกันแหม
ต้มพามเล่าโคกกันแหม
ไม่อยู่สี่คนแหม
ป้ากินยังไงสิกินเบิด ต้องไป อ่านบ่ทัน
อยากหัวสัว
ละครไร้ทุนธรรม
บอสไปตลกเพชรนนตุนไหมวะสันเอากำลังงันขอค่าน้ำมันน้ำพี่
ไม่มีค่าน้ำมันรอชุดอยู่
คอยว่า 59ซาพะนะ
น้ำน้อง
บอ29นี่แหละมันจะแบบทั่วถึง
บัตร 29 ซอดแจ้งไหมคะ
โอ้ย29สอดแจ่มนะชั่วโมงหนึ่งก็พอละ ชั่วโมงครึ่งเอา2 ชั่วโมงไป
มอสก็ผ่านแล้วบัดนะ
ใครมานี่
ผู้ผาไง
รับเชิญแม่นกไก่หมุนละมุนลิ้น
พี่หมวดมาพี่หมวดก็จะร่วมนะพี่หมวดจะเป็น EP 23ต่อไปนะ
พี่หมวดผู้ผา
ใช่สวัสดีครั
มาแสดง
บ สวัสดี
เรา
สวัสดีคร
ครับมานี่
จะแสดงกลุ่มปิด
ับ
เร็วมา
ผู้ผามาเป็นพระเอกได้ไหม
ป้าคือเทศบ้าครับโรงเรียน
เรา
เป็นพระเอกได้ไหมแม่เล้งจะเป็นนางเอก
จะแสดงกลุ่มปิด มานั่งกับป้าสวัสดี
สวัสดีครับป๊าป๊าสวัสดีครับพี่มอส
พระเอกอะไร
พระเอกก็คือแบบเป็นตัวพระเอกเหมือน 4 7
สวัสดีครับก่อน ยกมือขึ้นด้วย
สวัสดีคร
สวัสดีคร
คุณเจ้า
ั
ั
บ
บ
มานี่เร็ว
ไม่อะไร
นะพี่มอสไป
เล่นทำละครกลุ่มปิด
ไม่ต้อง
เออไม่ต้อง
นาน
แน่แน่
มานั่งกับป๊าสวัสดีก่อน
ป๊าป๊าเล่นเกมทวิตเกมเหรอ
เอาซอมบี้ไว้ป๊าป๊าดู
ไม่ใช่ครับเล่นละครครับสวัสดีครับยังสวัสดีครับยังลูก
เอา ซอมบี้ให้ป๊าป๊าดูครับให้ป๊าป๊าปั้นซอมบี้
สวัสดีครับยังสวัสดีครับนั่งกับป๊า
สวัสดีครับ
วันนี้เราพระเอกหน่อยเด้อนี่พี่น้อง
มานั่งกับป๊าก่อน
พระเอกหน่อยดินี่
พระเอกหน่อยเด้อพระเอกหน่อยอันบอสโนตมิวสิกเด้อ วีวีมิวสิกเด้อนี่ EP 34พุ่นละจะสิได้รับเชิญ
นักร้องหญิงบ่มีเด้อในค่ายมีแต่กระเทย
เอา ไม่แต่กระเทยติ
มาครับป๊า
พี่โมด
ครับผม
มาจุ๊บก่อนไม่จุ๊บเลย
ครับผมก่อนลูก ครับผม
ตั้งงบไป10,000ว่าซั่น
ครับผม
นี่ยัง
อันสิไปเพชรนนตุนมือนี่ค่าน้ำมัน
ไม่ต้องมากวนเลย
มานี่เลย นั่งเลยกินเหนียวไหมกินข้าวเหนียวไหม มา
เดี๋ยวก็โดนดุ
มานี่นั่งลง สวัสดีครับเร็ว
สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับก่อนลูก
เจ็บ
สวัสดีครับกล้องเลย
ป๊าป๊าเราจะทำอะไร
ข้าวเหนียว
ป๊าป๊าจะทำกลุ่มปิดกลุ่มปิดก็คือแสดงว่ามีคนมาดูเราใน
เอ้ย
อันนั้นของพี่มอสลูก
ป๊าป๊าบอก
29 บาทเนาะมอนเนาะ
ใช่
ป๊าป๊า
เดี๋ยวมาวางแผนกันเนาะจะอย่างเนาะครับลูก
รับเชิญเพชรนนตุนด้วยใคร
ป๊าป๊าเป็นเพื่อน 4 5 6
ใคร
ครูหา
เพื่อนเสียหกอะไร
ครูหา
น่ารักจังลูกว่าสัน
มุมไลฟ์สดบ้านเรานี่ได้เยอะเลย
บ้านหลังโน้นก็ได้
เออมีหลายมุมเลย
อันไม่อันที่ฉันซื้อกับยุบันออฟฟิศโตเกียวอ่ะที่มีลำโพงน่ะ
เห็นตัวเองไหม ตัวเองไหมรอไหม
JBL อ่ะ
อู้อันนั้นมันดังมากเลยนะของเรามันเครื่องใหญ่
มีการบ้านไหมคะ
งานมากไหมครับพูดทำดีๆทำดีๆพี่ๆเขาดู ทำดีๆพี่ๆเขาดูบัว